สวัสดีครับ วันนี้ผมแดกก่อนนะวันนี้ก็ กลับมาเช้าครับ ที่ผมปวดหัวเว้ย เทปนี้ไม่ให้กลับมานะมัน ก็ไม่เป็นไรนะครับคนมันก็กดที่ ขอบคุณทุกท่าน แต่คือ วันนี้เลยโอ้โห เยอะสัส เยอะจุเยอะจุเลย เยอะเยอะ เออ โอเค จะ เป็น เทดุล โอเคไปเลย บราซิล ไปเลย
ขนมหมดว่ะ
ไป ซ้าย ปุ่ม จะเล่น ก็ไม่ใช่เต็มเลย โอเค ไม่ใช่ไม่ได้ เขาไม่มีการซื้อเว้ย ไม่เอานะเว้ยแข่งไม่แข่งไม่ได้เลย ได้เลยไม่ได้นะเว้ย โอเคไปละโอเค ลองที่เหลือไปเลย อันนี้เกมครับเขาก็ได้ มีเว้นใหม่แล้วนะครับค่ายเกมเราเขาก็สร้างมาดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเกมบักก็ขอโทษด้วยนะครับว่าวันนี้ผม ไม่สบายงานเสียงเบาฮ่าฮ่า โอเคมาเลยโอเคโอเคครับ สวยมากโอ้ย อะไรเนี่ยอ๋ออะไร โอ้ย โอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ โคตรอนาถเลยค่ะ110 บาท สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ